เรื่องเศร้าๆผ่านมาแล้วนะคะมาที่เรื่องที่แบบว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่เลยกับแบบซีรีส์เรื่องใหม่นะคะ
เออ อืม ฉันชอบมากเลยเรื่องเนี้ย
อืมเขาโปรโมทกันหนักมากเลยนะเออนี่เลยค่ะ
ฉันก็ดูนะ เออ
คุณใหม่ดาวิกานะคะ ดีใจผ่านมา สอง ปีละครจังหวะหัวใจนายสะอาดนะคะ ได้ on air แล้วพร้อมที่จีนเลยโอ้โหเขาถ่ายทำกันนานมากๆนะคะคุณผู้ชมนะคะคุณใหม่ดาวิกานะคะเขาก็ให้สัมภาษณ์นะคะ
อืม ใช่
จะสัมภาษณ์ว่าอะไรจะเป็นยังไงเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ไปฟังคุณใหม่ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะสองปีได้กับเรื่องนี้เพราะว่าถ่ายพร้อมกับวันทองค่ะเรื่องนี้ <laughs> สนุกมากเลยอะค่ะ ดีใจดีใจที่จะได้มีผลงานให้แฟนคลับได้รับชมกันได้แบบว่ามีอะไรได้แบบว่าอัปเดตได้วีดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจต่างชาติเหรอคะถ้าถ้าต่างชาติเนี่ยก็จะเป็นทางพี่จุ๋ยอะจะแคปส่งมาให้ใหม่ดูว่าแบบว่าแฟนคลับชอบยังไงบ้างค่ะเขาก็จะหวีดพี่พุทธส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่พุทธหล่ออะไรอย่างเงี้ยใหม่ก็อยากให้เรตติ้งดีใหม่อยากให้ทุกคนชื่นใจ อยากให้ผู้บริหารชื่นใจ คนทำก็จะชื่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าดูได้แล้วดูสดไปพร้อมๆกับดาวีก็จะดีมากเลยค่ะ ก็จะได้มีเรตติ้งให้พวกเราชื่นใจทำละครกันต่อไปค่ะ ใช่ค่ะ แต่ย้อนย้อนหลังก็ได้ค่ะ ไม่ไม่ไม่ติดค่ะ ขอแค่ดูเออ ปีนี้เหรอคะก็มีของขวัญ ให้คุณแม่ค่ะ ก็มีของที่เขาอยากได้คือขาช็อปเขาไปขาช้อปปิ้งอยู่แล้ว เราก็จะคอย คือเรารู้อยู่แล้วแหละว่าช่วงนี้เขาอยากได้อะไร เราก็แค่บอกว่าแม่หนูจองอันนี้แล้วก็เดี๋ยวหนูซื้ออันนี้ให้แค่นั้นเองก็ก็ให้เป็นกำลังใจเพราะว่าคุณแม่ก็ทำงานหนักมาก ๆค่ะ ในปีสองปีนี้ค่ะเนี่ยค่ะใช่เขาก็เราก็อยู่กันแบบ เป็นครอบครัวไปแล้วอะค่ะ
ความเอาใจใส่
ก็ตอนที่รับปริญญาแล้วหนูบอกพี่ๆว่าหนูอะเจอเซอร์ไพรส์แล้วไม่ได้ของ
เออ
นางก็ไปสั่งของมาให้หนู
เหรอ
ได้เป็นเครื่องประดับค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ที่เราอยากได้แล้วเรายังไง
ที่เราอยากได้ค่ะ ก็มีนาฬิกาอะไรแบบเนี้ยค่ะ ใช่ค่ะวันวาเลนไทน์เหรอคะ
ใช่
กุหลาบหนึ่งดอกค่ะ
แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลย
เป็นกุหลาบ จริงปะเนี่ย
ก็รักเดียวไงคะหนึ่งดอก
อ๋อ เออ
คู่รักที่ไม่หวือหวา
ใช่
ชอบเป็นอะไรที่ชอบคู่นี้คือเขาเจอกันตอนเขาถ่ายเรื่องชายไม่จริงหญิงแท้
เรื่อยๆอ่ะ ค่ะ
และหลังจากนั้นก็
อ่าฮะ
ก็เต๋อก็เริ่มจีบแล้วก็คบกันมาแล้วแบบว่าทุกคนก็ตอนแรกว่าเอ้ยจะรอดไม่รอดรอดไม่รอดแต่มันก็กลายเป็นคู่ที่แบบ
อ๋อ อืมอืม
ใช้ระยะเวลาทุกอย่างลงตัวไปหมดเลยนะ
อืม
จนกว่าที่เขาจะเปิดเผยยอมรับว่าเป็นแฟน
อืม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 
พอเป็นแฟนกันแล้วความเปิดเผยของเขานี่ก็ก็ยังดูน่ารักเนาะ
ยังน่ารักอยู่
ดูดูไม่เวอร์อะ
ใช่
ดูไม่มากไม่น้อยดูแล้ว
ดูไม่ปลอมเออ
ดูไม่ปลอมดูแล้วพอด
ใชี
เอ่อนะครับก็เป็นกำลังใจด้วยเขาบอกแล้วไง ทีหลังฉันให้ใครฉันไม่ให้เป็นช่อแล้วฉันให้ดอกเดียวก็พอก็รักเดียวไงเออจำไว้เลย
ให้ดอกเดียว เออ เออง่ายๆเรียบๆนะคะโอเคก็อย่าลืมติดตามซีรีส์นะคะจังหวะหัวใจนายสะอาดด้วยนะคะ
อืม ครับผม